สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆคนรักพระเครื่องทุกคนนะครับ วันนี้ร้านอนุรักษ์พระเครื่องมีพระมาแบ่งปันครับ สนใจโทร 092-834-2835 หรือทัก ID ไลน์ 092-834-2835 ทางร้านมีบริการเก็บปลายทางนะครับ ทางร้านเราส่งฟรีทุกรายการนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายเพิ่มนะครับ ไม่ว่าโอนหรือเก็บปลายทางนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาด EP ต่อๆไปครับ วันนี้ผมมีพระมาแบ่งปันหลากหลายรายการนะครับ ชอบองค์ไหนสนใจองค์ไหนก็โทรเบอร์นี้เลยครับ ID ไลน์ก็เบอร์นี้นะครับ เราไปชมรายการแรกเลยครับ รายการแรกจะเป็นเหรียญ อันนี้หลวงพ่อสุขนะพี่ดูนะครับ วัดโพไซทองนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อสุขวัดโพไซทองพี่เก่าๆเลยครับ ดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยครับ ดูนะครับ ด้านหลังเป็นยันสามนะครับ ด้านหลังเป็นยันสามนะครับ ดูนะครับ เห็นไหมพี่ ตัวหนังสือคมชัดพี่ดูนะครับ วัดโพไซทองนะพี่ดูนะครับ ดูครับเนื้อออกจะย่นๆเลยพี่เป็นเนื้อกระไหลทองนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ หลวงพ่อสุขนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับ ดูนะครับ เก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่เป็นพระเก่าเก็บเลยพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยผมเอา500บาทพี่ผมเอา500บาทนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงนะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อแดงวัดเขาบันไดอิฐนะครับ อันนี้เป็นเหรียญรุ่นแรกนะพี่เป็นเหรียญรุ่นแรกครับ ดูนะครับดอเด็กขีดตรงนะครับ ดูนะครับ ตัวหนังสือแต่งตึงคมชัดพี่ดูนะครับ ปี03นะครับดูครับมีเส้นที่บ่านะพี่เหมือนทางรถไฟไหมครับ เส้นที่หูแล้วก็มีขนในหูเห็นไหมพี่ ที่ศีรษะนะครับ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับ สวยพี่สวยเดิมนะครับ ดูครับ อันนี้ผมดูน่าจะเป็นเนื้อเงินพี่ดูนะครับ ดูขอบนะครับ ดูครับมีบ่านะครับเหรียญมีบ่านะครับ ดูนะครับ เห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ มีบ่านะครับ ดูนะครับ สวยเดิมมากพี่สวยเดิมมากเลยครับ ดูนะครับ ดูครับ สวยเดิมจริงผมเอา900พี่ผมเอา900บาทนะครับ ดูครับหูห่วงเป็นปิ้นเลยครับหูห่วงเป็นปิ้นเลยครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยครับ ดูครับ เอา900บาทนะพี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญจตุรพิธพรชัยนะครับ สวยพี่สวยครับ ดูครับ ดูครับ สวยมากพี่ดูนะครับ ดูครับ ดูครับ ตัวหนังสือแต่งตึงคมชัดพี่ดูนะครับ ดูครับ มีขีดเนื้อเกินนะพี่กงนอนเนนนะพี่ สวยพี่สวยนะครับ ดูขอบนะครับ เห็นไหมพี่ ดูครับ หูห่วงเป็นปิ้นเลยครับ หูห่วงเป็นปิ้นเลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูด้านหน้าพี่หน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยนะครับ ดูนะครับ สวยพี่สวยเลยนะครับดูนะครับ จังหวัดชัยนาทพี่จังหวัดชัยนาทนะครับดูนะครับ รายการนี้ผมเอา500บาทพี่เอา500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดพี่เป็นหลวงพ่อทวด เนื้อสบู่เลือดนะพี่เนื้อสบู่เลือดนะพี่ดูนะครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ อันนี้ เขาบอก100 องค์เขาจะทำมา1องค์พี่เป็นเนื้อสบู่เลือดสีแดงนะพี่ดูครับเขาเรียกเนื้อว่านสบู่เลือดนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์กรรมการนะพี่ดูนะครับเห็นไหมพี่ หน้าตาคมชัดเห็นไหมพี่ องค์นี้เป็นกรรมการนะพี่ดูนะครับเห็นไหมครับ เนี่ยพี่ หน้ากรรมการพี่ อย่างนี้ดีกว่าพี่ชัดกว่าเห็นไหมพี่ เอา600พี่เอา600ครับพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อ สบู่เลือดนะพี่สวยๆเดิมๆเก่ามากเลยพี่เอา600นะครับ600บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้เป็นพระชัยวัฒน์ใช่ไหมพี่ เขาเรียกพระกิ่งหรือพระชัยวัฒน์นี่นะพี่ อันนี้ผมดูเป็นของหลวงปู่บุญนะพี่วัดกลางบางแก้วนะครับ ดูครับเขาเรียกพระชัยวัฒน์หรือพระกิ่งเนี่ยพี่มีปิดทองนะพี่ ครับองค์นี้มีน่าจะเป็นลงรักปิดทองด้วยหรือเปล่าพี่ดูครับ เก่ามากพี่ดูครับเก่ามากสภาพผ่านการใช้งานมาบ้างนะพี่ เอา500พี่เอา500พี่ดูครับมีจานนะพี่มีจานครับเอา500บาทนะครับสวยพี่เก่ากึกเลยพี่องค์จริงเก่ากึกแสงไฟผมมันสะท้อนนะพี่ สวยพี่สวยนะรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญปกนะพี่เป็นเหรียญปกครบ8รอบพี่ดูนะครับ ดูครับต่อโค้ดชัดเจนมากพี่ดูครับต่อโค้ดชัดเจนมากพี่ดูครับ ดูเส้นขนแมวคมๆเลยครับ ดูครับพี่ ดูพี่พื้นเหรียญจะมีเส้นขนแมวเต็มเลยพี่ นะครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดโค้ดคมชัดมากพี่ดูขอบนะพี่นะพี่ ขอบจะเป็นเหมือนตัดแล้วก็ฉีกแล้วพี่เขาเรียกตัดแล้วก็ฉีกนะครับ สวยพี่สวยเลยนะครับ ดูด้านหลังที่เขียนว่า หลวงปู่ทิมไตรมาส18นะพี่ดูนะครับเห็นนะพี่เส้นรัศมีเห็นนะพี่ จะมีรอบองค์เลยพี่ ดูนะครับหูห่วงปิ้นปิ้นพี่หูห่วงปิ้นปิ้นเลยครับผมเอา ไป500พี่เอาไป500นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกนะครับเป็นเหรียญอาจารย์ฟั่นรุ่นแรกสวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูครับจะมีเลขตรงนี้พี่ Z19 หรือว่า219ครับปี2507นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับ ครับมีเส้นขีดตรงนี้พี่นะครับ นี่พี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูขอบนะครับเหรียญจะหนานะพี่เหรียญจะหนากว่าเหรียญทั่วไปนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับดูด้านหน้าพี่ดูครับ ที่ค้างพี่นะพี่เส้นคมๆพี่เห็นครับเราจะมีเส้นรัศมีวิ่งรอบนะพี่ดูครับ ดูครับแล้วมีเส้นเหมือนเสาอากาศนะพี่ขึ้นไปนะพี่ ดูครับ เห็นไหมพี่หน้าตาพี่คมมากพี่คมชัดเลยนะพี่ บอกเลยว่าคมชัดมากเลยนะพี่สวยพี่ รายการนี้ผมเอา900 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็น ของหลวงปู่บุญนะพี่ดูครับเป็น เขาเรียกว่าพระพิมพ์ซุ้มรัศมีนะพี่เนื้อผงยาจุฬามณีนะครับเป็นเนื้อผงยาจุฬามณีนะพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับดูครับ เห็นไหมพี่ นะครับมีเหมือนรัศมีนะพี่เห็นไหมพี่ เขาเรียกซุ้ม รัศมีนะพี่ผงยาจุฬามณีพี่มีจานด้านหลังพี่ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยพี่ ผมเอา500พี่เอา500พี่พร้อมขึ้นคอเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เป็นเนื้อทองแดงผิวไฟนะพี่ดูนะครับ ดูครับเป็นเนื้อทองแดงนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ <coughs> เป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะพี่ดูครับมีรอยเชื่อมนะครับ ดูหน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับตอกโค้ด ชัดเจนพี่ สวยพี่ดูครับมีเนื้อเกินตรงนี้ครับ แล้วก็ตรงนี้ครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับเป็นเหรียญหูเชื่อมหลวงปู่ทิมนะครับ ดูครับ เห็นไหมพี่ รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าสินมหาราชนะพี่สวยๆเดิมๆเลยพี่ดูนะครับเป็นเหรียญสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชนะพี่ดูนะครับต่อโค้ดชัดเจนพี่ดูนะครับสวยพี่ ดูครับ ดูครับ เจ้าของเขาบอกบล็อกทองคำผมก็ไม่รู้ว่าเขาดูยังไงนะพี่ ดูครับ ดูครับ เห็นพี่ ผมดูความคมชัดดูโค้ดนะพี่ แต่ไอ้บล็อกเนี่ยไม่ค่อยถนัดพี่ว่าบล็อกนี้บล็อกนี้นะพี่ นะครับพ.ศ. 2518นะครับหลวงปู่ทิมปลุกเสกนะครับพี่ดูนะครับมีขีดนะพี่ นะครับเห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ นะครับ ดูครับ ตัดแล้วก็ฉีกนะครับเป็น2ขยักนะครับพี่ สวยพี่สวยนะครับผมเอา500พี่เอา500 บาทนะครับสวยมากเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อทวดครับเป็นเหรียญเลื่อนนะครับเป็นเหรียญเลื่อนสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นเหรียญเลื่อนปี08เนื้อกระไหลทองพี่ดูครับสวยมากเลยครับดูนะครับ ดูครับโอ้โหสวยจริงๆพี่องค์นี้ครับเก่ามากเลยพี่ดูเส้นกล้ามเป็นมัดๆเลยพี่ดูครับดูครับเส้นเหมือนเส้นเลือดจะไม่ขึ้นมาพี่ดูครับดูเส้นหน้าผากพี่ คมชัดพี่แล้วก็มีเส้นนะพี่เห็นไหมพี่องค์ยันเส้นที่ นะพี่คมมากพี่แล้วก็มีขีดนะครับที่งวงช้างพี่ ดูครับคมๆพี่ตาเปล่าเห็นเลยนะครับดูครับ นะครับแต่ถ้าไปนานๆเราก็จะไม่ค่อยเห็นแล้วนะพี่อันนี้น่าจะเป็นบล็อกแรกๆเลยนะครับพี่ ดูครับเห็นไหมพี่ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูด้านหลังนะครับเป็นหลวงปู่ทิมนะครับดูครับเหมือนท่านมีชีวิตนะพี่เหมือนท่านมองเราอยู่เห็นไหมพี่ ดูครับสวยพี่สวยนะครับ เป็นเหรียญเลื่อนปี08ดูครับดูครับเห็นพี่ตัดแล้วก็ฉีกนะพี่ รายการนี้ผมเอา600พี่เอา600นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น พระพุทธชินราชอินโดจีนครับเป็นพระพุทธชินราชอินโดจีนนะพี่สวยๆเดิมๆเก่ามากพี่ปี2485นะครับปี2485พี่ดูครับ ดูครับ ดูครับเก่ามากพี่เก่ามากเลยครับดูครับ ดูพี่ เห็นไหมพี่ เก่ามากเลยพี่ดูนะครับสวยพี่ ดูครับเห็นไหมจะมีเหมือนรอยประกบครับพี่ มีรอยแต่งตะไบนะพี่ ดูครับ ต่อโค้ดนะพี่ต่อโค้ด2โค้ดนะพี่ดูนะครับสวยพี่สวยครับผมเอา500พี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นพระกิ่งนะพี่เป็นพระกิ่ง หลวงปู่ทิมนะพี่ดูนะครับเนื้อนวะก้นเงินนะพี่องค์นี้โอ้โหเขาห่อกระดาษเช็ดชู่ไว้อย่างดีเลยพี่ ดูนะครับสวยมากพี่ สวยมากเลยครับ ดูครับกิ่งดังนะพี่กิ่งดังนะครับ ดูนะครับ ดูนะครับกิ่งดังฟังชัดเลยดัง โอ้ดังดีจังเลยครับ ดูครับต่อโค้ดตัวนะชัดเจนพี่ครับไม่ตีกล้องยังเห็นเลยพี่ ดูครับเห็นไหมพี่ต่อโค้ดตัวนะชัดเจนพี่ วิเศษมากพี่องค์นี้ตอก3โค้ดนะพี่ตอกศาลา3โค้ดเลยนะพี่ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูครับสวยพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดพี่หน้าตาคมชัดเลยครับ ดูนะครับดูดอกลูกประคำนะพี่คมชัดกลมมองเลยครับพี่ดู ครับเส้นผมนะพี่กลมมองเลยพี่ดูครับโอ้ สวยพี่สวยนะครับผมเอา600พอพี่ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ไข่นะพี่วัดเชิงเลนนะครับสวยๆน้ำเดิมแบบนี้ครับเป็นเหรียญหูในตัวนะพี่ดูนะครับ ดูครับมีจานนะพี่มีจานนะครับสวยมากพี่ดูนะครับดูครับมีขีดตรงนี้พี่เหมือนเข็มนะครับดูนะครับสวยพี่ดูนะครับ ดูนะครับเห็นพี่มีขีดเนื้อเกินนะพี่ตรงนี้นะพี่ คมๆพี่ แล้วก็มีเหมือนตุ่มตรงนี้พี่ ผมในหนังสือเห็นมีนะพี่เดี๋ยวครับองค์นี้ก็มีนะพี่เห็นนะพี่ เป็นเหมือนตุ่มนูนขึ้นไปเห็นนะพี่ ดูครับ สวยพี่หลังเรียบนะครับมีจานหน้าหลังพี่มีจานหน้าหลังนะครับดูนะครับ ดูครับ สวยพี่ผมเอา600พี่600ครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อกันนะพี่พิมพ์ขอเบ็ดนะพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับพี่ดูนิ้วพี่เอามีดตัดนิ้วตัวเองพี่ดูนะ พศ2469นะพี่ดูครับ ดูครับสวยพี่ดูครับเป็นพิมพ์ขอเบ็ดเนื้อกระไหลทองพี่สวยมากเลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูครับพี่เห็นแล้วพี่พิมพ์ขอเบ็ดนะครับ สวยๆนั่นเดิมพี่ดูครับองค์บอใบไม้ขีดคมๆเลยครับ ดูครับเห็นแล้วพี่ จะมีรูปขอเบ็ดนะพี่ดูครับสวยพี่สวยมากเลยครับรายการนี้ผมเอา600พอพี่เอาไป600พี่สวยมากเลยครับเก่าๆเลยนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งนะพี่เป็นเหรียญหลวงพ่อดิ่งสวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อทองแดงนะพี่ ดูครับ พี่ ดูความย่นของเนื้อพี่ความเก่าพี่2481นะพี่ ดูครับ ย่น หน้าตาคมชัดพี่ดูครับ ดูครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ดูครับเห็นไหมพี่ สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ ไอ้ที่ยอยักษ์ยังมีเส้นขีดเห็นไหมพี่สวยๆพี่สวยๆนะครับดูครับ ดูด้านหลังพี่ปศ2481นะครับปศ2481นะครับดูนะครับ สวยพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับสวยมากเลยครับ ดูครับเป็นขอบกระบอกนะพี่เป็นหูเชื่อมขอบกระบอกนะครับพี่ดูนะครับ สวยมากพี่ผมเอา600นะครับเอา600นะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะพี่ปศ2469นะพี่ปศ2469นะครับดูนะครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่เหรียญหูเชื่อมนะครับสวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ ดูครับวัดหลักสี่นะพี่ดูความเก่าของกระไหล่นะครับ ดูครับเก่ากึกแห้งแกะนะพี่ สวยพี่สวยมากเลยผมเอาแสงสะท้อนพี่จริงๆจะเก่าพี่เห็นไหมพี่เห็นไหมถ้าไปโดนแสงก็จะเก่ากึกนะครับเอา500พอพี่สวยมากเลยครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น อันนี้เป็นพระพุทธชินสีนะพี่เป็นพระพุทธชินสีนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับปศ2440นะครับเป็นเนื้อกระไหล่ทองพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับสวยเดิมเก่านะพี่แสงไฟมันสะท้อนนะพี่ดูนะครับ ดูครับเห็นไหมพี่ ครับ เก่ากึกพี่เก่ากึก แสงไฟมันจะสะท้อนนะพี่ ครับพศ2440นะครับดูครับ สวยมากพี่สวยมากครับดูครับ ดูเนี่ยผมเอา เอาเท่าไหร่เดี๋ยวเอาไป500พอพี่แบ่งปันเลยนะครับรายการต่อมาพี่เป็นเหรียญ หลวงพ่อลุ่งวัดบางแหวนนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ พี่ดูเส้นขนแมวพี่เต็มเลยพี่ดูครับ ดูครับใช้ยาเขาเหล็กนะพี่ผมเอา500พี่ ปี 2500นะพี่เอา500 บาทนะครับ ดูครับสวยๆพี่สวยๆนะครับเอา500 บาทครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญปกนะพี่เป็นปกนะครับดูนะครับหลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่านะพี่เป็นปกจ้อยนะพี่เขาเรียกเนื้อเปียกทองนะพี่ เนื้อทองเลยนะพี่ดูครับพี่มีจานคล้ายๆเลข3เห็นไหมพี่สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อทวดครับเป็นหลวงพ่อทวดปี05พี่ปี05หลังหนังสือนะครับ มีเสาอากาศนะพี่ดูครับตัวหนังสือนะพี่เต่งตึงคมชัดไม่ล้มนะพี่ ดูครับดูเสาอากาศคมๆเลยพี่แล้วมีเส้นขนแมวตามพื้นเหรียญนะครับ เห็นไหมพี่ สวยพี่ดูครับปี05ด้านหน้าตัวทอนะพี่ เห็นไหมพี่ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูพี่ซอกแขนซอกจีวรพี่นะขนแมวพี่เต็มเลยครับพี่ ดูพี่จะมีเส้นขนแมวรัศมีไปที่แขนนะครับ สวยครับสวยครับ รายการนี้เป็น600 บาทพี่เอาเป็น600 บาทนะครับ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อแหละพรหมประสอนรอดพี่ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เอา500พี่เอา500ครับเป็น หลวงพ่อพรหมประสอนรอดนะพี่ เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญ หลวงพ่อสงฆ์นะพี่เหรียญหลวงพ่อสงฆ์นะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ เป็นเนื้อกระไหลทองพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูเส้นของแมวเลยโอ้โห ดูครับ เต็มพื้นเหรียญเลยพี่ดูครับ วัดอะไรเจ้าฟ้าสาราลอยปี2505พี่ดูครับสวยพี่ดูเส้นของแมวนะพี่ดูครับ ดูครับตาเปล่าเห็นนะพี่เส้นของแมวพี่ดูครับ สวยพี่หูห่วงปิ้นๆเลยครับดูครับ ดูครับสวยมากพี่ ดูครับ สวยเดิมพี่สวยเดิมนะครับ ดูครับสวยเหมือนเดิมพี่ผมเอา500พี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อเกิดนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อเกิดวัดสะพานพี่ดูครับ พี่ดูครับเห็นไหมจะมีครึ่งวงกลมที่รอเรือแล้วก็มีรอยยุบนะพี่เป็นตำหนิของเหรียญรุ่นนี้เลยนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับดูครับ พระองค์นี้คมมากพี่ดูตัวหนังสือพี่ คมจริงๆพี่คมจริงครับดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่รายการนี้ผมเอา500พี่ รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับเป็นหลวงพ่อทวดรุ่นหัวโตนะพี่รุ่นหัวโตปี 2500 พี่ดูนะครับ สวยๆน้ำเดิมพี่สวยๆน้ำเดิมเลยครับดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับ อันนี้เป็นเนื้อชุบทองพี่แจกกรรมการนะพี่ดูหลวงพ่อทิมด้วยหน้าตาท่าน เป็นธรรมชาติมากพี่เหมือนท่านมองเราเลยพี่ดูน้องหนูแตกครับน้องหนูแตกนะพี่ดูครับดูด้านหน้าพี่เป็นเหรียญหัวโตพี่โอ้โห สวยจริงๆพี่องค์นี้สวยจริงๆพี่ดูครับ ดูครับเห็นไหมพี่กลีบบัวมีขีดนะครับ สวยมากพี่รายการนี้ผมเอา600พี่เอา600พี่ เป็นเนื้อชุบทองแจกกรรมการนะครับรายการต่อมาพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะพี่เป็นพระสมเด็จพิมพ์ปกโพนะครับดูนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับ เห็นไหมพี่เก่ากึกพี่เก่ากึกเลยครับดูครับ มวลสารเต็มทั่วองค์เลยพี่ดูครับดูครับเนื้อตุ๊บตับเลยจังพี่ดูมวลสารเต็มเลยพี่ดูครับ ดูครับ ดูครับพี่ เหมือนเนื้อก้นครกเลยพี่มวลสารเยอะมากพี่ แต่ก้นครกก้นมวลสารจะใหญ่นะพี่ อันนี้เยอะอยู่นะพี่องค์นี้นะครับแต่เป็นก้อนน้อยๆนะพี่ ผมเอา500พี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดวัดกาหลงพี่สวยมากพี่เป็นเนื้อกระไหลทองพี่ดูนะครับสวยมากพี่หน้าตาคมชัดจมูกโด่งๆเลยครับ ดูครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสุดดูเส้นผมนะพี่คมชัดพี่หน้าตาคมชัดดูครับมีเส้นขนแมวเนื้อเกินเห็นไหมพี่สวยพี่สวยเลยครับดูขอบนะพี่ดูครับเห็นไหมจะตัดฉีกนะครับตัดฉีกนะครับ ดูครับสวยพี่ดูนะครับ ดูนะครับเห็นไหมพี่เส้นขนแมวเต็มเลยพี่ดูครับปี2506ครับปี2506ผมเอา600พี่เอา600ครับรายการต่อมาพี่เป็นหลวงปู่ขาวนะครับ เป็นเหรียญหลวงปู่ขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ ดูครับปี2509นะครับปี2509นะครับดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับหลวงพ่อขาววัดถ้ำกองเพลนะครับ ดูครับสวยมากเลยพี่รายการนี้ผมเอา500พี่เอา500เขาเรียกเนื้อชุบนิกเกิลนะครับ รายการต่อมาพี่เป็นเหรียญหลวงปู่แพ้วนะพี่เขาเรียกว่าเหรียญใบมะยมนะพี่สวยๆเดิมๆพี่เป็นเนื้อทองเหลืองพี่เป็นเนื้อทองเหลืองนะครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ ดูครับ ดูครับ เมื่อก่อนค้นหากันให้ควักนะพี่เดี๋ยวนี้ไม่รู้ว่ายังไงนะพี่ล่ะเขา ไม่รู้ว่าเขายังหากันอยู่ป่ะนะพี่ดูนะครับ พี่ต่อโค้ดชัดเจนพี่เริ่มมีเส้นขนแมวพี่ดูนะครับหน้าตาคมชัดพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆพี่แต่ก็ยังดังอยู่พี่ยังดังอยู่พี่ ดูนะครับ นะครับผมเอา500พี่ผมเอา500นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระรูปหล่อนะครับ หลวงพ่อเงินนะพี่หลวงพ่อเงินพิมพ์นิยมบีนะครับพี่องค์นี้จะเป็นพิมพ์นิยมบีนะครับดูครับ ดูครับสวยมีตาพระอินทร์ด้วยพี่องค์นี้มีตาพระอินทร์ด้วยครับ ดูครับสวยเดิมพี่ดูครับเห็นไหมพี่มีกลมๆอยู่ครับพี่ดูครับอันนี้เป็นพิมพ์นิยมบีนะพี่สวยเดิมพี่เขาจะมีนิยมบีนิยม A นะพี่นิยมบีจะมีนิ้วอยู่ด้านล่างนะครับ นิยม A จะไม่มีนะพี่แต่ก็จะเหมือนบางองค์ก็จะเห็นแววๆแต่ไม่มีนะครับพี่ สวยพี่สวยนิ้วจะไม่ติดกันนะพี่นิ้วจะไม่ชนกันนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูครับพี่ เป็นพิมพ์ตัดช่อพี่พิมพ์ตัดช่อพี่ดูครับ สวยมากพี่สวยมากเลยครับดูครับ เห็นพี่พิมพ์ตัดช่อแล้วก็แต่งตะไบนะครับ รายการนี้ผมเอา500พี่500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญ ครูบาศรีวิชัยนะครับเป็นเหรียญครูบาศรีวิชัยนะครับ ปี2482นะครับดูครับ ดูครับพี่สวยๆพี่ดูครับเห็นไหมพี่จะมีเนื้อเกินที่ประสอด้วยนะครับ ดูครับสวยมากพี่สวยมากเลยครับดูนะครับ ดูครับ เป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่สวยๆเดิมๆเลยครับ ดูครับ ดูครับ ดูพี่เห็นไหมพี่ รายการนี้ผมเอา500พี่รายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อโสธรพี่อันนี้ออกปี09พี่ออกปี09พี่สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ สภาพผ่านการใช้งานแล้วบ้างพี่ดูครับหูห่วงจะขาดแล้วพี่ ดูครับเห็นไหมพี่ หูห่วงเหลือหน่อยเดียวพี่ดูครับ เป็นน่าจะเป็นเนื้อเงินหรือเปล่าพี่สีมันเป็นเนื้อเงินหรือเปล่า ดูครับลงยานะพี่ลงยาเขียวนะครับเหนียวซับนะครับดูครับปี09พี่ผมเอา600พี่เอา600นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น หลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับเป็นหลวงพ่อคล้ายวัดสวนขันรุ่นหนึ่งนะครับดูครับ สวยพี่สวยเลยครับดูครับ ดูนะครับ นะครับเห็นไหมพี่ จะมีเนื้อเกินที่หอหีบคอควายมีขีดนะครับไม้เอกเป็นจุด2จุดนะครับเป็นบล็อก2ขอบพี่เป็นบล็อก2ขอบเห็นไหมพี่ เห็นไหมครับรายการนี้ผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญอายุยืนนะครับเป็นเหรียญอายุยืนนะพี่ดูครับ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูครับ เอา500พี่ดูครับสวยๆพี่ดูครับดูครับเส้นขนแมวที่จีวรคมชัดพี่ สวยเดิมมากพี่เป็นเหรียญหลวงปู่ศรีปี17นะครับดูครับ เอา500บาทนะครับเอา500นะครับ ดูครับ วันนั้นเจอเนื้อนวะจีบไม่ยอมให้พี่ ดูครับเจอเนื้อนวะรุ่นนี้เลยพี่เจ้าของไม่ยอมปล่อย <laughs> มันสวยด้วยพี่สภาพแบบสวยเดิมเลยพี่เจ้าของบอกยังห่วงอยู่พี่แล้วเสร็จผมจนได้พี่ ดูครับแต่นี้เป็นพระพิมพ์ปกโพนะพี่ของหลวงพ่อกวยพี่เนื้อสีแดงแบบนี้พี่ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีนะพี่ดูนะครับคมชัดพี่ พร้อมขึ้นคอเลยพี่ดูครับเลี่ยมอย่างเงี้ยดีพี่ น้ำไม่เข้าแล้วไม่ต้องกลัวทำหล่นแตกนะพี่หล่น แตกข้างนอกในก็ไม่แตกนะพี่ดูครับแล้วหล่นไม่ค่อยแตกนะพี่ ดูนะครับ ว่าเห็นพี่ดูใบโพคมชัดหน้าตาคมชัดพี่ดูครับ สวยพี่ผมเอา500พี่เป็นหลวงพ่อกวยนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆหลังพระแม่ธรณีนะครับเอา500 บาทนะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงพ่อหลุ่นฉายา9ยอดนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ดูครับ ดูความเก่าขององค์พระดูครับเนื้อท่านย่นเลยพี่ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ ดูครับเนื้อท่านย่นๆเลยพี่ยันอุใหญ่นะครับดูครับเป็นยันอุใหญ่นะครับ นะครับ สวยพี่สวยนะครับดูครับเป็นหูเชื่อมขอบกระบอกนะพี่ผมเอา500พี่เอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้จะเป็น เหรียญหลวงปู่เอี่ยมนะครับเหรียญหลวงปู่เอี่ยมครับดูนะครับเป็นเนื้อกระไหลทองพี่แต่กระไหลหลุดจะหมดเลยพี่ดูนะครับ ดูครับสวยพี่สวยเลยครับดูครับ นะครับท่านอาจารย์เอี่ยมนะพี่ ด้านหลังเขียนว่า เจ้าอาวาสวัดสะพานสูงองค์เก่านะครับดูนะครับ ดูนะครับสวยพี่สวยเอา500พี่เอา500 บาทนะครับสวยๆเดิมๆเลยครับรายการต่อมาพี่เป็นพระปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับเนื้อผงคุกรักนะพี่ ดูครับสวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับดูครับเป็นพระเนื้อผงคุกรักเก่าๆเลยครับพี่ดูนะครับดูครับเก่าๆเลยพี่ดูนะครับ ผมเอา600 บาทพี่เอา600นะครับ รายการต่อมาพี่เป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชร ดูว่าเป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรนะพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเม็ดแร่มะขามเต็มเลยพี่สวยๆน้ำเดิมพี่ดูครับ ดูด้านหลังพี่ โอเคพี่เม็ดแร่มะขามเต็มเลยพี่ ดูครับเป็นพระซุ้มกอกุกำแพงเพชรเอา500นะครับรายการต่อมาพี่รายการนี้รายการสุดท้ายเป็นเหรียญหลวงพ่อเดิมครับปศ2482นะครับปศ2482สวยๆเดิมๆพี่ดูนะครับ ดูนะครับ ดูครับเก่ามากพี่เนื้อแบบออกย่นๆเลยนะพี่ ดูครับหน้าตาคมชัดพี่ดูครับเป็นเหรียญหูเชื่อมนะพี่ ดูครับเป็นบล็อกดอกจันแตกนะพี่เป็นบล็อกดอกจันแตกนะพี่สวยๆเดิมๆพี่ ดูครับ ดูครับ รายการนี้ผมเอา 500พอพี่เอา500นะครับ หมดแล้วนะพี่ท่านใดครับสนใจในการ เมื่อกี้พอดีสายเข้านะครับวันนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะพี่สนใจองค์ไหนนะพี่ถูกใจองค์ไหนก็โทรมาเบอร์นี้เลยครับ 092-834-2835 นะครับหรือทัก ID Line 092-834-2835 นะครับสำหรับวันนี้ต้องขอกราบสวัสดีพี่ๆทุกคนด้วยนะครับสวัสดีครับผม